เงียบเอาแล้วอ้าวสวัสดีครับ Multicamp MC2 ดิ
MC2 ดิเอ๊ะนี่ก็หลง
MC2 อ่ะ มาคุยกันเรื่องนาฬิกากันหน่อยนะครับ
อ่า
นาฬิกาตอนนี้มันมี เครื่องที่เอาไว้เรืองแสงแล้วกันนะครับไอ
อ่า เน้นกลุ่มเรืองแสงก่อนเอากลุ่มเรืองแสงก่อน
องค์ประกอบเน้นกลุ่มเรืองแสงก่อนเรืองแสงมี2อย่างมีฟอสฟอรัส กับทรีเทียม
โพแทสเซียมไนโตรเจนไว้ใส่พืช
ไม่ใช่ <laughs> อ้าวเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
อันนี้คืออะไรอันนี้คือฟอสฟอรัสนะครับสว่างมากแต่ก็จะหรี่ลงไปเรื่อยๆ
อืม เดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันหลีลงไปเองไม่ต้องไปอัดมันไม่ต้องไปอัดมัน
นะครับ เดี๋ยวมันหรี่ลงไปเองนะครับหรือเราอยากให้มันสว่างแล้วก็ไปตากแดดไว้โดนไฟ
ไม่ต้องไปอัดมัน อ่า
มันก็จะสว่างเงี้ยเก็บแสงแล้วมันก็จะหรี่ไป
อืม
แต่ถ้าเป็นตระกูลทรีเทียมเช่น Traser หรือ Luminox อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วมันสว่างนะแต่มันสว่างตลอดเวลาแต่วิธีเช็คทรีเทียมนะครับฝากเพื่อนไว้ซื้อมาของแท้ของก๊อปของจริงของปลอม
อืม อ่า
เช็คด้วย UV เอาหลอด
UV เดี๋ยว
UV เช็ค
UV คืออะไรพี่
แสงอุลตราไวโอเลตไอแสงม่วงๆเอาไว้ดูแบงค์ปลอม
อ่า
เนี่ย คุณส่องไปที่ทรีเทียมมันเรืองเลยเห็นไหม เอาออก
อ่า
เห็นนะ
อ่า
มันจะต้องติดทั้งหมดนะครับวิธีดูทรีเทียมเกรด A เกรด B มันจะต้องติดแบบใสทุกอัน
อืมอืม
เท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าตกไว้กลางคืนมันก็จะสว่างอยู่แล้ว
อืม
เท่านั้นเองนะครับให้เพื่อนรู้ว่าวิธีเช็คทรีเทียมทำยังไง
อืม
และนาฬิกาที่คุณเลือกใช้เป็นฟอสฟอรัสหรือแบบทรีเทียมดี
ซึ่งแน่นอนทริเทียมย่อมแพงกว่า
ย่อมแพงกว่าครับมันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ
อืม อืม
ก็ให้ความรู้กันไป
อืม
นะครับสนใจก็ลองมาดูแล้วกันนาฬิกาทริเทียมก็คงมีไม่กี่แบรนด์
อ่า
เช่น Traser
เดี๋ยวนี่เนี่ยเอาตู้เนี่ยตู้เอาไล่เลยอยู่งั้นแหละ
Luminox ไอ้ นั่น Luminox นะครับไอ้
จากไม่จากชั้นบนสุดนี่เป็น Invicta
Invicta นี่ไม่เกี่ยวฟอสฟอรัสเอาทริเทียมก่อน
ไม่เกี่ยวมา เอากลุ่มทริเทียม
เนี่ย Luminox นี่ Luminox หรือลงมานี่ ไอ้นี่เรียกว่าอะไรไอ้นี่มาราธอน นะครับหรือจะเล่นถูกหน่อยก็เป็นพวก
อ่า
Smith and Wesson ก็จะมีทริเทียมออกมา
อ่า
เหมือนกันหรือแม้กระทั่งมา Traser ตรงนี้
อ่า
Traser นี่ก็เป็นทริเทียมเหมือนกัน
อ่า
นะครับก็แนะนำให้ดู
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าจะมี MTM นาฬิกาโคตรแพง
อ่า
ก็มาดูกันแล้วกันนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยที่ไม่ใช่แบรนด์พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นฟอสฟอรัสเกือบหมด
อ่า อ่า
นะครับ สนใจก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังเราแล้วกันนะครับเข้าไปใน YouTube MultiCamp 2010 ช่วงนี้มีเกมด้วยนะครับ
อ่า
หรือเข้าไปเป็นเพื่อนเราใน LINE
อืม
MultiCamp 2010 คิดอะไรไม่ออกก็เข้าไปใน Google MultiCamp 2010 ขอบคุณครับ
นี่
เลือกดูให้เป็น
อืมเนี่ยเพื่อนๆถามมานี่ว่า Luminox อ่ะเอามาแล้วนะจ๊ะใครถามมา Luminox มาแล้วนะจ๊ะ
เร็ว
อืม สว่างเว้ยเหี้ยเขียวอื้อลือ